สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่หน้า สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผม ซึ่งสมาคม แบดมินตันแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ถนนสารสินนะครับ ตรงสวนลุมพินี วันนี้ ผมมาที่นี่มีอะไร ผมพาพวกเรามาเดินดู ถนนสารสินนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็จะมีทั้ง แม่ค้า พ่อค้าที่ ขายของบนบาทวิถี นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นแนวเลยนะครับ เป็นแนวไปจนถึงแยกราชดำรินู่นเลย แต่ปัจจุบันนี้ พ่อค้าแม่ขายก็ให้ความร่วมมือกับกทมนะครับ ได้ยกเลิกแผง แผงแผงค้านะครับแล้วก็ ร้านรวงต่างๆที่เคยขายอยู่ตรงนี้ ได้ไปขายอยู่ตรงเส้นถนนราชดำริ ตรงฝั่งประตูห้านะครับตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬาแทน ซึ่งก็ทำให้ถนนเส้นนี้ในปัจจุบัน ก็เป็นอย่างที่พวกเราเห็นนี่นะครับ ก็คือทางกทมเขาก็ เทพื้น ปู ปูพื้นใหม่นะครับ ทำเป็นบาทวิถีใหม่ทางเดินใหม่ก็จะ ดูสะอาดตา ดูเป็นระเบียบวินัยแบบนี้ นะครับกทมก็พยายามจะ ไล่ทำ ไปเรื่อยๆนะครับ เส้นไหน สายไหนที่มีคน ยัง ตั้งแผงตั้งร้าน ขาย ของอยู่ก็ ขอความร่วมมือกับ ผู้ค้านะครับ ว่า ให้ ย้ายนะครับ คืนบาทวิถีให้กับ พี่น้องประชาชนคนเดินถนนด้วยครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เส้นนี้นะครับถนนสารสิน อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือ เขาก็ได้มีการนำสายไฟ ลงดินแล้วนะครับ ก็จะไม่มีสายไฟที่ห้อย แบบ ระโยงระยางเป็นแนว ตามบาทวิถีให้เห็นอีกแล้วนะครับ ก็จะสะอาดตา เดี๋ยวผมก็จะพาพวกเราเดิน ชมบรรยากาศ เส้นถนนสารสินนะครับ ที่ แม่ค้า กับ ผู้ค้าทั้งหลายเนี่ย ย้ายออกจากริมถนนนะครับแล้วก็ มีการเอาไฟฟ้าลงดินสายไฟฟ้าลงดิน ทั้งแนวเลยเป็นประมาณไหนยังไงเดี๋ยวผมพาพวกเราเดินดู นะครับ ด้านซ้ายที่เราเห็นนี่นะครับก็จะเป็นสวนลุม นะครับ ผู้คนก็ มาใช้บริการ มาวิ่งมาออกกำลังกาย มาพาลูกพาหลานมาเดินเล่น นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปอด ปอดของกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ ซึ่งทางกทมก็พยายาม จัด พยายาม หาสถานที่ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พักผ่อน ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับบางที่ก็มี ที่เล็กนิดเดียวนะครับเขาก็พยายาม ปู หญ้าปู ทางเดินนะครับมีเครื่องออกกำลังกายมี จุดที่พักก็เป็นเหมือนกับเป็นสวนสวนสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับสวนยี่สิบนาทีก็คือเล็กๆผมว่าก็ดีนะครับ เป็นความตั้งใจที่ดี ที่ทำให้มีพื้นที่ส่วนกลางให้กับคนในกรุงเทพมหานคร นี่อันนี้ก็จะเป็นประตู ประตูที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาเรียกประตูสวนลุมนี่แหละอ๋อประตูแปดนะ เนี่ยเขาจะมีเลขแปดอยู่เห็นไหม ประตูแปด เนี่ย เนี่ยข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกหลังสวน สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า เรายังจำกันได้เนี่ย ตรง ต้นไม้ต้นนี้ ก็จะมีร้านที่ขายพวกเกาเหลาเลือดหมู นะครับขายเกาเหลาเลือดหมู ขายข้าวแกงอยู่ในตรงที่เรายืนอยู่แถวๆนี้เลยบริเวณนี้เลย นะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีรถเนี่ย มาจอดกันเป็นแถวเลยนะครับ จอด ใช้บริการคือกิน ข้าวกิน เกาเหลากินอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเสียไปเลยหนึ่งเลน แต่ทุกวันนี้เขาก็ได้รับความร่วมมือจาก พ่อค้าแม่ขายนะครับ แล้วก็ได้ มีการ ปูทางเท้าใหม่ ก็จะสวยงามเหมือนที่เราเห็นนี่เลยครับ สวยงามแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นแยกหลังสวน ข้างในนี่ก็เป็นถนนหลังสวน นี่ รถ สำหรับคนที่มาออกกำลังกายก็ มาจอดกันในลานจอดรถของ สวนลุมพินี ถนนสารสินก็ ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ เหมือนที่พวกเราเห็น ในคลิปนี้เลยครับ ต้นไม้ก็ สูง คลุม ให้ความร่มรื่น ให้ความดูแล้วสบายตา กับผู้ขับขี่กับผู้เดิน สัญจรไปมา นี่ ประมาณนี้เลยครับ นี่ เป็นถนน สารสินนะครับผม นี่ โล่งแบบนี้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตู เขาเรียกประตูอะไรประตูนี้ ประตูนี้เรียกประตูเจ็ดเนาะ ประตูเจ็ด นี่ประตูเจ็ด เนี่ยครับ ช่วงก่อนหน้านี้แถวๆนี้ก็จะเป็น แผงขายผลไม้นะครับที่ตรงป้ายรถเมล์เนี่ย เป็นแผงขายผลไม้แผงใหญ่เลย นะครับ ถัดจากแผงแผงขายผลไม้มา อีก อีกสักระยะหนึ่ง ก็จะมีเป็นแผงขายก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลา ขายหมูทอดขายข้าวเหนียวอะไรต่างๆขายส้มตำนะครับเรียงกันไปเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็จะไล่ไปตลอดทางแหละครับ เต็มไปด้วยร้านค้า ทุกวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นเลย อัปเดตล่าสุด ก็จะเป็นประมาณนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นประตูหก เป็นประตูเล็ก นี่ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอ่า เป็นสี่เป็นสามแยกเนาะ เลี้ยวขวาก็จะไป ราชประสงค์ ไปอ่า พระพรหมเนาะเป็นถนนราชดำริ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไป ศาลาแดง ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นร้านขายจักรยาน ก็ไม่มีสายไฟแล้วก็สายไฟลงใต้ดินหมดแล้ว เนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่ามันก็จะ โล่ง สบาย เป็นถนนที่ดูแล้ว เจริญหูเจริญตา นี่แล้วดูต้นไม้แต่ละต้น ต้นใหญ่ๆเลย นี่ ยิ่งเป็นช่วงก่อนนะ ถ้าเป็นเป็นเป็นบริเวณด้านเนี้ย ก็จะ ไม่มีที่ว่างเลยนะครับก็จะเป็นร้านค้าเนี่ย ตลอดแนวไปเลย นี่ เนี่ยแล้วซ้ายก็ไปสีลม ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬา ตึกที่เราเห็นนะฮะโรงพยาบาลจุฬา นี่ร้านรวง นี่เราดู พื้นฟุตบาท ก็จะสวยงามเป็นระเบียบแบบนี้เลย นี่ เป็น คลินิกเรนามคลินิกเรนามนะครับ สำหรับผู้ป่วย เอช ไอ วี นี่ ร้านค้าต่างๆที่เคยอยู่ริมกำแพงก็จะมาอยู่ด้านนี้หมดแล้วนี่พวกที่พวกเราเห็นนี่นะครับ มาอยู่ด้าน ลานด้านนี้หมดเลย ตั้งแต่เช้าเลยนะครับจนถึงเย็นเนี่ยเขาก็ย้ายมาที่นี่หมด จะเป็น ตลาด ประตูห้าสวนลุม นะครับที่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุฬาคืออยู่ด้านนี้เนี่ยด้านนี้เช้าๆก็จะขายเป็นแถวเลยย้ายจากตรงที่เราเห็นเดินมาเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ถนนราชดำริ นี่รถไฟฟ้าข้างบน โรงพยาบาลจุฬา ตรงไปก็ไปเป็นสีลม ไปนี่ก็จะไป ราชประสงค์ นี่ถนนสารสิน ก็ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยสวยงาม ไม่มีแผงค้า แล้วก็เอาไฟฟ้าสายไฟลงดินหมดนะครับยังไงก็ คลิปนี้เราก็ มาอัปเดตถนนสารสินให้พวกเราได้ดูนะครับ ก็สมควรแก่เวลาฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ว่างๆก็เข้ามา คอมเมนต์ได้มาพูดคุยกัน อยากให้เราไปที่ไหนก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลย นี่ยังไงก็ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย